ป๊าดค่ะพ่อแม่พี่น้องคะ บีจะพามาดูเห็ดอะไร เห็ดที่หายากที่สุดค่ะหนึ่งปีมีหนึ่งครั้งค่ะพ่อแม่พี่น้องคะ ปาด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 ขอยมาพ่ออีกแล้วจ้ะ อันนี้คือเห็ดไมตาเกะค่ะพ่อแม่พี่น้องคะ ปาดค่ะ อันนี้เขายังเล็กเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องคะ นี่เล็กนะคะ เห็ดแซ่บมากๆ เห็ดที่ทุกคนตามหาค่ะหนึ่งปีมีหนึ่งครั้งเพียเขาก็จะออกในเงาใหม่แบบนี้แหละค่ะพ่อแม่พี่น้องคะ เงาใหญ่อีหลีจ้ะใหญ่มาก ปาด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 แซ่บอันเนี้ยเอาไปมกเอาไปออมไปก้อยว้ายแซ่บอีหลีค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ นี่ลักษณะเขาเกิดเขาก็เกิดแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดินไปดูอ้อมไปดูทางนู้นก่อน หนึ่งปีมีหนึ่งครั้งเกิดแล้วก็เกิดเลยค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ ทางนี้ก็มีค่ะทางนี้ยังอ่อนๆเลยค่ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ ปาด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 เพิ่นหัวตะเกิดค่ะเนี่ยเนี่ยเนี่ยนะเพิ่นหัวตะเกิดค่ะ ปาด งามคักงามแน่ค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ เนี่ย ปีที่แล้วบีก็ อ่าเก็บเนาะค่ะแต่ว่าไม่ใช่ตรงนี้ค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ ปาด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  ไงคักไงแน่ค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ อันนี้คือเริ่มเกิดใหม่เนี่ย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  อ่อนๆใหม่ๆเลยค่ะเนี่ย ปาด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 เก็บกันเลยค่ะบัดนี้พ่อแม่พี่น้องค่ะ เนี่ย เขาจะเป็นแบบ ติดกันมาเลยเง่าเดียวเลยเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องแกะออกบ่ได้เนาะ เนี่ย เห็ดเสียบเด้อค่ะเนี่ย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  บีก็จะเอานิดเดียวเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องไม่เอาไปหมดนะคะเอานิดเดียวค่ะ เพราะว่า ไม่อยากเอาเขาไปหมดค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะเขาใหญ่มากๆเลยค่ะ อืม เนี่ย ลักษณะเขาก็จะเป็นแบบนี้ค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ เนี่ย เขาจะติดกันมาเป็นแบบนี้ค่ะสะอ้อนสะอ่อนด้วยค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ เอาไปอ่อมเอาไปมุกเป็นแบบไข่เห็ดปวกบานเฮ้ามุกเสื้อผ้าอีตูเนี่ย สุดยอดเลยค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ เนี่ย งามๆแต่เดี๋ยวบีจะเอาอีกนิดนึงก็พอค่ะ ว้ายใจเต้นตุบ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 เลยค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ พอเห็ดแซ่บ เนี่ยพอแล้วค่ะ จริงๆแล้วนะเขาเป็นเห็ดสงวนได้ค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ <laughs> เนาะนั่นแหละ แต่ ของแซ่บเนาะใครๆก็อยากได้ค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะบางคนน่ะปีหนึ่งก็ไม่ได้เห็นครั้งหนึ่งเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะโบโซกดีอีหลีเนี่ย นี่เหมือนเหมือนปะการังเลยค่ะข้างในเขาจะเป็นแบบนี้ค่ะ นี่ ได้ของแซ่บแล้วค่ะมือนี้คอยโชคดีหลายค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ อันไหนเขาไม่สวยแล้วก็ทิ้งหน่อยค่ะ นี่ ว้าย หอมคือเห็ดปวกนี่แหละค่ะพ่อแม่พี่น้อง ไป ไปเห็ดกินเฮ้าบัดนี้